พี่ครับช่วยแนะนำมือถือหน่อยครับพอดีว่าผมไปดูดวงมาหมอดูไม่อยากให้ใช้มือถือสีดำครับ
ได้เลยครับผมร้านเรามีครบทุกรุ่นนะ อย่างเช่นตอนนี้กำลังฮิตเลย เอส ยี่สิบสาม Ultra ครับผมตัวที่ซูมไกลๆครับผมตามคอนเสิร์ตสนใจไหมตัวนี้สีใหม่เลยนะ สี Lime Lemon นะโอ้โหสวยมาก
ก็ยังไม่ชอบครับ
ๆอ๋อถ้างั้นเป็น iPhone สิบสี่ไหมครับผมสีเหลืองเพิ่งออกใหม่เลยนะ iPhone สิบสี่ สี Yellow สีเหลืองโอ้โหสวยมากตรงนี้ก็สวยเลยนะความหมายดีด้วย
ผมว่ามันยังไม่โอเค
โอ้ยังไม่ชอบเหรอครับงั้นเป็นตัวนี้เลยออกหวานๆหน่อยไหม iPhone สิบสาม ครับผมสีพิงค์สีชมพูสวยอ่อนหวานละมุนอย่างเงี้ยชอบไหมครับ
ผมว่าก็ยังไม่โดนเท่าไหร่ครับ
งั้นตัวนี้เลย Google Pixel เจ็ด Pro สีเขียว Hazel ตัวนี้ก็แมนๆหน่อยนะน่าจะเหมาะกับน้องนะครับตัวนี้
มีสีอื่นอีกไหมครับ
เอออีกตัวหนึ่ง Galaxy Z Flip สี่ สีฟ้าครับผมสี Blue ตัวนี้ก็สี soft ๆนะแบบว่าเป็น flip phone ด้วย fashion phone ตัวนี้มีสไตล์นะชอบไหมครับ
ก็สวยดีนะครับแต่ก็ยังไม่ชอบครับ
งั้นอีกตัวหนึ่งเป็นฝาแฝด Galaxy Z Flip สี่ เป็น Z Fold สี่ นะตัวนี้จะจอใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะโอ้โหมุมมองเนี่ยอย่างแจ่มเลยตัวนี้นะตัวนี้มีสีเบจนะครับผมเป็นสีแบบครีมครีมเนี่ยตัวนี้ดู clean clean นะดูสะอาดเรียบร้อยดูภูมิฐานสนใจไหมครับ
มีสีอื่นอีกไหมครับพี่
ตัวนี้ชอบแน่นอนพี่มั่นใจ iPhone สิบสี่ Pro Max สี Deep Purple สีม่วงสีนี้เขาฮิตกันสุดๆเลยครับตอนนี้ใครๆก็เรียกหาสีนี้เลยสีม่วง Deep Purple เนี่ยสีมันม่วงพี่รับรองใช้ถือนะแจ่มแน่นอนคนมองคนหันแน่นอนเพราะว่ามันเป็น iPhone สิบสี่ Pro Max ชอบไหมครับแบบนี้สีนี้
ก็ยังไม่ถูกใจเท่าไหร่ครับ ขอโทษนะครับพี่พอดีหมอดูอีกคนบอกว่าสีดำก็ดีอยู่แล้วเฮงอยู่แล้ว
โอเคครับครับครับ